ส่วนใหญ่เขาก็ให้ความคิดเห็นตรงกันว่าจริงๆแล้วราเมง
เดี๋ยวนะ
อาจมาจากประเทศจีน
ไปไม่เป็นเลยนะ
ผู้ที่หลบหนีการเมืองประเทศจีนมาเป็นที่
อ่าฮะ
นี่นะคะที่เขาถ่ายเพลิงพระนางค่ะ
ปรึกษา แห่ง โทคุกาวะ
ชมค่ะ
มิตสึคุนิในประเทศญี่ปุ่น
นี่ไงคุณเห็นซุ้มเพลิงพระนางไหมคะ
น่าจะเป็นไปได้ในช่วงคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยหก
หงสาวดีอะไรก็ไม่เห็นนะคะต้อง
ต้องถ่ายใกล้
ในช่วงการปฏิรูป
ต้องถ่ายใกล้ๆ
ประเทศในสมัยเมจิของญี่ปุ่น ประเทศจีนได้ทำสนธิสัญญามิตรภาพทำให้จีนเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับวัฒนธรรมอาหารต่างๆเข้ามาด้วย
โอเค ที่ เราก็จะ
ก๋วยเตี๋ยวหรือราเมงก็เลยมาจากประเทศจีนแต่ถูกนำมาปรุงโดย
ผ่านดาวอังคารนิดนึงนะคะ มีบัวด้วยนะคะบัวนะรอยชิช่อ
ๆมีบัวด้วย
จากทั่ว
เนี่ยสับ
นัก
ค่ะ
บัว
วิชาการอาหารของ Japan Food ได้กล่าวว่า
บัวสวยมากเลยวันนี้ โอ้ ยตายแล้ว
ราเมงก็เลยกลายเป็นอาหาร
ร้อนมากด้วย
เดี๋ยวกลางวันไม่รู้
ยอดนิยม และมีของอื่นๆที่ราเมงได้รับ
อ่า เห็นเปล่าเห็น
เห็น
ความ
เปล่า
ไหมเห็นไหมคะเพลิงพระนางกับเพลิงพระนาง
นิยมและกลายเป็นอาหารประจำชาติญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น
กันตรา
อ่า
โซบะอุด้ง
สารยามีทุกสิ่งอย่างนะคะมีทุกเมือง
ที่จริงๆแล้วมีอยู่ก่อนในประเทศญี่ปุ่น
เรือนไทยอะไรทุกอย่างเลย around the world มากค่ะ
ทีนี้นำมาผสมผสานกันลงตัว
เราก็เริ่มเห็นรถผู้คนแล้วนะคะ
ราเมง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เลยเกิดขึ้นในช่วงสงครามอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้
เริ่มเห็นรถกองถ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าทำผม เขาเรียกจุดเบรกกอไผ่กันตนาสา
ราเมงเป็นที่นิยม เพราะ มัน
พระยา
รยา
อร่อย
เราก็
ครับ
มากทานก็ง่าย
จะถึงแล้วนะจ๊ะ
อ่
ขั้นตอน
เอ๊ะ
า
ก็ไม่ได้ยุ่งยากที่แปลว่าบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวนั้นมีต้นกำเนิดมาจากภาษาเยอรมัน
เราจะจอดตรงนี้ดีไหมนะ โน่น เดี๋ยวนะคะ เราต้องหาที่จอด
มีรากศัพท์มาจากคำใน
หาที่จอดก็
นี่ค่ะ
ภาษาเยอรมัน ที่หมายถึง
อันนี้เธอถ่าย
เดี๋ยวเราขอถอยเข้าไว้
อาหารจำพวกเส้น
บุพเพสันนิวาส
เป็นชื่อเรียกอาหารเยอรมันชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นมันฝรั่ง แป้งปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วนำไปต้ม
เห็นไหมคะเรามีเรือนไทยค่ะ
เขาเรียกว่านูดเดิล มีอีกเรื่องนะเกี่ยวกับบะหมี่
นูเจอ